สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมเอาบรรยากาศ เช้าวันทำงานมาฝากท่านผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็น ต้นไม้ประดับนะคะที่ต้อมตัดแต่ง ซึ่งตรงนี้เป็นวงเวียนนะคะท่านผู้ชม ตอนต้อมตัดแต่งต้นไม้ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวนะคะแต่ตอนนี้ ใกล้ฤดู หนาวเข้ามาแล้วเดี๋ยวต้อมขอเดินข้ามถนนมาตรงนี้นิดนึงนะคะท่านผู้ชมสะเทือนหน่อยนะคะ ใบไม้มันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงส้มอิฐส้มเหลืองสวยงามมากค่ะท่านผู้ชม เอาภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นรถ ที่ต้อมใช้ ทำงานค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินค่ะสวัสดีค่ะ